คุณผู้ชม บริเวณหน้าตลาดวงศกรถนนสุขาภิบาล 5 นะครับ ระดับน้ำก็ดีนะครับ ลดลงอย่างต่อเนื่อง คาดว่าภายในวันนี้รถเล็กน่าจะวิ่งได้นะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านย่านสายไหมครับ
ค่ะซึ่งเมื่อคืนนี้เองนะคะทีมข่าวเจ็ดสีของเราค่ะได้ไปสำรวจพื้นที่ชุมชนสายไหมนะคะวันนี้ค่ะระดับน้ำนั้นก็ลดลงมากแล้วนะคะรถเล็กสามารถจะวิ่งผ่านไปได้ค่ะก็ยังเหลือปัญหาเพียงแค่บริเวณถนนสุขาภิบาล
ครับ
5 เพื่อจะตัดเข้าเส้นสายไหมยังคงมีน้ำท่วมขังเป็นระยะนะคะโดยทั่วไปแล้วค่ะระดับน้ำก็อยู่ที่5เซนติเมตรแต่ว่าก็มีบางจุดที่ท่วมสูงบริเวณตลาดวงศกรนะคะทำให้ชาวชุมชนละแวกนั้นค่ะก็ยังไม่กล้าที่จะนำรถเล็กวิ่งผ่านไปมาก็ต้องมีการขับอ้อมนะคะถนนหทัยราษฎร์เพื่อจะเดินทางเข้าออกจากบ้านค่ะระดับน้ำนะคะหน้าตลาดวงศกรนั้นก็อยู่ที่ 20 เซนติเมตรค่ะระยะทางเนี่ยประมาณ 300 เมตรนะคะที่มีน้ำท่วมขังอยู่ส่วนจุดที่เคยท่วมสูงอย่างเช่นหน้าสำนักงานเขตสายไหมวันนี้น้ำก็ลดลงนะคะเหลือเพียงแค่
ครับ
5 เซนติเมตรแล้วค่ะมาดูกันที่ถนนสายไหมนะคะตอนนี้ค่ะระยะทางน้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเหลือเพียงแค่แต่ในซอยหมู่บ้านค่ะซึ่งก็มีการสร้างก่อนนะคะโดยการเทพื้นถนนทำให้ระดับต่ำกว่ายังคงมีน้ำท่วมขังกันอยู่บ้างนะคะส่วนบริเวณคลอง2สายใต้ก็เช่นเดียวกันค่ะไม่มีน้ำเอ่อท่วมถนนแล้วส่วนเส้นสายไหมตัดกับกองทัพอากาศนะคะรถเล็กยังไม่สามารถวิ่งผ่านได้ก็มีเพียงแค่รถกระบะเท่านั้นค่ะที่เริ่มจะมาวิ่งกันบ้างแล้วล่ะค่ะ
ครับ
แห้งไปได้จนถึงวงศกรแล้วตอนนี้ นะจนถึงวงศกรแล้วตอนนี้ ก็รถมอเตอร์ไซค์สามารถขับไปได้แล้วแต่ว่าบ้านมันต่ำหน่อยมันก็เลยยังท่วมอยู่ประมาณ เกือบ50 เซนนะ ในบ้านเพราะบ้านมันต่ำอยู่คอสะพานพอดีไง
แล้วก็ตามซอยต่างๆ
ตามซอยก็พอดีตอนนี้มันสามหลังติดกันเลยงั้นมันก็ต้องพึ่งพากันว่าเขาแห้งเราก็แห้งแล้วนี่เราต่ำสุดเขาก็ต้องไหลกลับมาบ้านเราไง ก็ต้องรอแบบว่าจน อะไรน้ำไหลลงท่อระบายน้ำอ่ะเราก็ถึงจะแบบว่าค่อยแห้ง
สำหรับที่ประตูระบายน้ำพระยาสุเรนนะครับระดับน้ำหน้าประตูนั้น2เมตร8เซนติเมตรนะครับและที่ท้ายประตูระบายน้ำ1เมตร72เซนติเมตรทีเดียวนะครับห่างกันถึง40เซนติเมตรโดยบรรยากาศบริเวณประตูระบายน้ำเมื่อคืนนี้นะครับไม่มีประชาชนมาเฝ้าสังเกตการณ์นะครับหลังผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันนะครับที่จะไม่เปิดบานประตูระบายน้ำเพิ่มเป็น1เมตร50เซนติเมตรอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะกระทบกับพื้นที่สุขาภิบาล5สายไหมและวัชรพลที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ครับ